สี่องค์กรชาวไร่อ้อย ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์สองประเด็น ช่วยเหลือเพิ่ม สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน ช่วยเหลือกลุ่มอ้อยสดเจือปน หกสิบเก้า บาทต่อตัน ข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีผู้นำสี่องค์กรชาวไร่อ้อยได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เพื่อนำเสนอปัญหาเรื่องเงินช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมยื่นหนังสือนะครับถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ห้องประชุมกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับ สำหรับการยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือมีสองประเด็นด้วยกันดังนี้นะครับในเรื่องที่หนึ่งขอให้ทางกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายจ่ายเงินให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ตันละ สามสิบเอ็ด บาทประเด็นที่สองนะครับขอให้ช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีแต่มีอ้อยยอดยาวนะครับและสิ่งเจือปนในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ให้ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับที่ตันละ หกสิบเก้า บาทต่อตันด้วยนั่นเองครับ สำหรับโควต้าพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่มีอ้อยสดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินช่วยเหลือที่ หกสิบเก้า บาทต่อตันซึ่งคาดว่าจะได้รับภายในปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นการจ่ายรอบแรกนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยเฉพาะพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับตัดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนอ้อยสดยอดยาวนะครับและอ้อยสกปรกปนเปื้อนนั้นนะครับจะไม่ได้รับการช่วยเหลือในรอบนี้นั่นเองครับ และสำหรับส่วนโควต้าที่มีอ้อยสดบวกอ้อยไฟไหม้นะครับกรณีนี้กำลังพยายามนะครับหาทางช่วยเหลือให้กับทางพี่น้องชาวอ้อยอยู่ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับทางด้านรัฐมนตรีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับเห็นด้วยกับข้อเสนอของผู้แทนชาวไร่อ้อยพร้อมสั่งการนะครับให้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานกอนนะครับนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการต่อไปนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ได้มีการยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับในส่วนของทางด้านกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อให้สนับสนุนนะครับจ่ายในส่วนของเงินตัดอ้อยสดนะครับเพิ่มเติมอีก สามสิบเอ็ด บาทต่อตันแล้วก็ในเรื่องของเงินช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีที่มีสิ่งเจือปนนะครับทั้งอ้อยไฟไหม้ต่างๆปนมาด้วยนะครับก็อยากให้ได้รับเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทต่อตันหากมีความคืบหน้าใดๆนะครับมีข่าวสารแจ้งเพิ่มเติมทางเราจะรีบดำเนินการนะครับแจ้งข่าวสารให้กับทางพี่น้องชาวอ้อยโดยเร็วนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ